เขาบอกว่าออกง่ายใช่ไหมตาลปัดตาลเปิดอะ
ชาบูดีเฟนเดอร์กูยิง 20,000 แล้วมึงทำไงอะ
เอ้ยไอ้เต้ยไอ้ โอ้โหเต้ยดูดิเต้ยดูดิ 25% น้ำแดงน้ำส้มน้ำสไปซ์น้ำปลา
หลายคนดูคลิปนี้จบอยากย้ายอาชีพแน่นอน ถ้าอยากรู้เป็นเพราะอะไรต้องดูคลิปนี้ให้จบ
แต่
ก่อนจะไปดูกันตอนนี้พอนเทล่ามีอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ มีหลุมมีบ่อเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นกับเมืองพอนเทล่า
โอ้โห ดูดิสงสัยเขาดูคลิป Roblox กูเมื่อวานเนี่ยเลยเนี่ยเป็นหลุมเนี่ย
คือผมลืมอัดคลิปครับไอ้ที่เป็นหลุมเนี่ยครับเมืองพอนเทล่ามหานครเนี่ยเขาซ่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตัดภาพมาที่อัปเดตวันนี้ครับก่อนที่ผมจะไปอธิบายเนี่ยผมกำลังเปิดเว็บอยู่ครับมีใครไม่รู้เดินมาข้างผมแล้วก็ทัก message มาบอกว่านายคนบ้านไหนตอนนั้นผมงงเลยว่าใครวะ
มาถึงมาเลยวะเข้าคิวงานเลยวะนักแสดงกู
นักแสดงมาเหรอ
โอ้โหขึ้นอะไรปุ๊บทักเลยอะนายคนบ้านไหนโอ้โหคนอีซูดหัวเราสวยไหมเฮ้ย หาจากไหนเนี่ยบ้าบอบ้ามากอลังการสุดๆเอาไหม5,000ไนออนโอ้โห
เฮ้ย
ไอเต้ยเอาปะไอหัวบนเนี้ยเฮ้ยแล้วมันสีอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะมันสีอะไรอะเปลี่ยนสีไปตามอารมณ์เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนแหวนเลยอะที่เคยซื้อในวัดใหม่หนองพระองค์อะคือเคยไปตอนเด็กๆอะที่เขามีงานวัดอะแล้วก็จะเดินไปเดินซื้อแหวนอะเฮ้ยนี่ไงนี่เอ้ยเปลี่ยนสีจริงว่ะถ้าอารมณ์ดีสีเหลืองว่ะว่าแต่มีมะละกอไหมเฮ้ยเอาว่ะ
เอาเรื่องอย่างวะ
โอ้โห เยอะขนาดนี้ผมเกรงใจแย่
หลังจากคุยกันเสร็จครับผมไม่รอช้ามาเลงโดเลยครับเกาะแห่ง costume
เอ้ยไอเชี่ยมันมีคนมายืนแบบโชว์ act อะดูดิเกินไปน้องบนหัวใครไหมมัน act เกินมันทำทรงแบบได้แล้วมายืน act อะเขาบอกว่าออกง่ายใช่ไหมตาลปัดตาลเปิดอะมาครับผมเปิดมาอันแรกปึ๊บโอ้โหยเอ้ยกูมาเลยว่ะ ไอเชี่ย ตาลปัด โอ้ยหาง่ายเกินน้อง5,000 อ้อน
มึงก็ง่ายเกินไอ้สัตว์หน้าเดียว
<laughs> อุ้ยไอเต้ย ชื่อขึ้น costume เซเว่นออสโซสมอลล็อกอะ
โอ้ยนั่นของแรนั่นของแรนั่นของแพง
เอ้ยหากันในควักนะอันเนี้ยกำไรแล้วว่ะเพื่อน อุ้ยอันนี้เท่กว่าเยอะเลยเต้ยโอ้โห ไอเชี่ย
เอ้ยโห
อ่ะดูดีนี่เท่กว่าเยอะไหมอันนี้ดูอ่ะดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ย
เยี่ยฟ้าพิโรธอ่ะเดินไปที่ไหนก็คือแบบน้องๆก็แบบโอ้โหฟ้าผงฟ้าผ่าแป๊บฟ้าแป๊บแป๊บแป๊บอ่ะ
หลังจากที่ผมได้ costume มาเสร็จผมก็ไปลองตีดูครับเพราะเขาบอกว่าเวลาตีนะมันจะเปลี่ยนสี
ไม่เดี๋ยวยิงดิกูจะมา test หมวกไอ้ยิงหมดเลยโอ้โหไม่เหลือแล้วจระเข้ไดโนเสาร์
ไม่ทราบ
นี่นี่เดี๋ยวดู
อันนั้นนะ
นี่เป็นไงสีแดงไอ้เชี่ยเปลี่ยนตามอารมณ์อ่ะใครไม่มีก็คือคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับผมรายการคุณต่อยเนี่ย SSR นะเว้ยใช่เหรอวะ นี่กูได้ SSR เหรอวะคือกดอันแรกกูได้ SSR เลยเหรอแต่ชื่อมันไม่ขึ้นไม่ใช่เหรอคือเขาหากันในควักอ่ะอันเนี้ย
โอ้โห โอ้โหพี่ใช้เน็ตอะไรเนี่ย
ไปหนึ่งเครื่องปริ้น แอ
โอ้โห
ปิ้นสีปิ้นสีไอเต้ยคนละอันกันเนี่ยไอเฮียแย่แล้วของกูไม่ใช่แหละไอเฮียคอประถังซ้ำจังคืออันนี้
อ้าวแล้วของพี่คืออะไรอ่ะที่ได้มาที่แร่ๆ
นี่ <laughs> เนี่ยสีแดงเนี่ย
เลื่อนไปเลื่อนมามาเจอกล่อง Landstone ครับเป็นกล่อง 10.0 ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างเป็นกล่องอาชีพทีนี้ก็ต้องไปเทียบกับกล่อง
ฮะ
9.0 แล้วว่ามันมีอะไรแตกต่างกันไหมมี buff อะไรเพิ่มมาขึ้นหรือเปล่า
ไม่สูญเสีย HP เอ้ยโกงนะอันเนี้ย
อุ้ย เอออันนี้ดีอันนี้ดี
เฮ้ยโอ้โหมีไอในไอ Ragnarok นี่มีคำว่าอันนี้ดีอันนี้ดีด้วยเหรอ sniper focus
โอ้
โฟกัส
-0.1 เอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
โห
0.1 อันนี้ดีปะ
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
พ่อมึงโคตรโหด
เฮ้ยโอ้โห
โฟกัส-0.1 วิ มีโอกาสที่จะโฟกัสรวมไหมพี่จ่ายอย่างนี้
รัวดิพี่
รัวแบบบะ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 ยิงกันพี่ปริ้นอะ
ใครเล่นอาชีพไหนก็ลองไปดูนะครับว่าอาชีพตัวเองเนี่ยโกงหรือเปล่า ทีนี้มันมีอีกกิจกรรมหนึ่งครับเป็น Eclipse of Landverse เป็นกิจกรรมตีบอสข้างในเนี่ยจะมีบอสเยอะมากผมบอกได้ว่าหวานเจี๊ยบ
แมงทองเวอร์ชั่นไม่พิมพ์สี เฮ้ย ไอ้เชี่ยมึงดู item highlight What the f
สวยนะ
bro Are you serious right now bro
ได้เวลาออกรบจริงแล้วครับทีนี้ NPC มันอยู่ทางฝั่งของซ้ายเมืองกลางพรนิดๆครับเดินมาจะเจอเลยครับคนเนี้ย
นี่คุยกับขุนโจ
ขุนโจ
อุ้ยเจอซามูเลย
PVP ป่ะเอ้ยกูเจอไอ้เนี่ยเอ้ย
ไอ้ซามูดีเฟนเดอร์กูยิง 2 หน่วยแล้วกูทำไงอะ
เอ้ยไอ้เต้ยไอ้ ไอ้เต้ย reload ไม่ได้
โอ้โห
เป็นมองที่ไร้ค่า reload ไม่ออกกูเจอเอ็ดก้ากูเจอเอ็ดก้าเอ๊นั่นนั่นนั่นแตงเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครึ่งหลอดครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยบิ๊กฟุตเอ็ด
เฮ้ยพี่ต่อยบิ๊กฟุต
เฮ้ยเดินไม่ได้เดินไม่ได้เดินไม่ได้เฮ้ยกูเจอกูล็อกกูล็อก
เฮ้ย ปึ๊บ
เป้ง
เฮ้ยไวเบ
ใบเบ9 อันโอ้ยมอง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  แย่แล้วติดแข็ง โอ้ยอุ้ยหมัดเดียวตายเลยสุดยอดโคตรตึง
พี่ตามต่อยมาทีเดียวตายเลยเหรอ
พี่ลืมเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวะเนี่ย
ไม่คนข้างๆกูต่อยเข้าไปหนึ่งหมัด นี่ไง MVP แตกไปดิน้อง ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยกูช่วยกูช่วยกู ช่วยกูอย่าเยอะดู
ทีทุกคนดูเสกไฟโบว์ครับบุกบุกบุกบักบัก lightning โอ้โหโคตรรัว
เออโอ้โหเต้ยดูดิเต้ยดูดิเชี่ย โหไอ้เชี่ยเสกแม่งโบไอ้เต้ยมึงดูดิ ไอ้เชี่ย
โบดเหรอ
โอ้ยมึงดูดิ เฮ้ยไวเบฟรีไวเบฟรีโอ้โห ไวเบฟรีโอ้พี่ครับอยู่ด้วยไหม พี่ครับตีด้วยครับ นี่มาแล้วผมแทงให้ ลุยลุยลุย อุ้ยไอ้ตกด้วยไอ้พี่เขาไม่เก็บด้วยเอ้าเสร็จกูดิปึ๊บปึ๊บเฮ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ยน่ากลัวปะ นี่เวทเปอร์ เป้งโอ้โหเฮียเสกแม่งอย่างตึงอะน้องเอ้ยแต่พี่เขาไม่เก็บไวเบกูเสียบดีเสร็จกูดิเฮียเสกมันขนาดนี้เลยเหรอวะเอามึงดูมึงดูมึง ดูบัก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 ปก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 
เฮีย
ดูดิ ดูดิดูดิกูเก็บดิ เฮ้อ ไอเตอร์ชุบทีไม่มีใบนี่ไงสไนโฟกัสเนี่ยดูดิอ๋อโอ้โหโอ้โหโฟดอกกับ40,000โอ้โห โอ้โหคนสู้ชีวิต เฮ้ย นี่ไง กูตาย โดนลูกกระบาตายโดนลูกกระบาตาย โอ้โห ขายของมองทันป่าวะ
ตอนนี้ผมคิดว่าการที่ผมเล่นมองเนี่ยผมต้องต่อยเสร็จผมต้องไปรี SP แม่งโคตรเปลืองเลยครับแต่ดูเสกแม่งเดินตีบะบะบะผมไล่เดินเก็บของชิวเลย
โอ้อาชูล่ากูยังไล่ไม่สุดอะไอ้เหี้ย ทำไมอาชีพกูแม่งดูแบบสมกึกสมกักจังวะหรือว่ามันถึงเวลาแล้ววะที่เราจะต้องขายของมองให้หมดพอดูของหน่อยได้ไหม นี่กูดูของแป๊บเดี๋ยวกูเล่นตามเลยนี่ บวก10แมวแคทริยามาลาสี กระต่าย เสื้ออาเกฟเอ็กแล้วก็ใส่สร้อยอันนี้เป็นของเก่านะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะฮะตอนนี้มี 10.0 มาแล้วนะครับถ้าเราขายของมองทั้งหมดแล้วไปเล่นสกอร่าได้ปะ
ต้องดูว่ามีสมุด TB มีอะไรเปล่า
จากที่ผมลอง test ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามองผมไม่เหมาะกับการล่าบอสแล้วครับเพราะไม่มีของต่อยบอสและมีแต่ต่อยคน
โอ้โห เหี้ยเกิดเป็นมองแม่ง
พอได้ครบมาเนี่ยผมก็มาคุยกับ NPC ครับแม่งได้การ์ดเลย
เฮ้ยโอ้โหแม่งไม่ให้กูเตรียมใจเลยกดปุ๊บกูได้เลย
ได้อะไร
กดปุ๊บมาเลยอนาคอนด้างูเขียวงูแดง
หลังจากที่เราเห็นอานุภาพของเสกแล้วเนี่ยผมไม่รอช้าเลยครับตอนนี้เต้ยมันลงไปเอาข้าวครับผมก็เลยถือวิสาสะตีบวกรอเลยครับมีสมุดบวก7อยู่ครับแล้วก็มีโอลิเทพ2เม็ด
ลั่นไปก่อนเลยที่บวก8 25% โอ้โหไม่มีตังตีเย็ดเป็ด 25% น้ำแดงน้ำส้มน้ำสไปซ์น้ำปลา สุดยอด 45% น้ำแดงน้ำส้มน้ำปลา ไม่ได้ยากกว่าเพื่อน 35% น้ำปลาร้าน้ำปลา น้ำสไปซ์ ไอ้เชี่ย ง่ายเกินไปหรือเปล่าบวก10ทำ tier C เลยปะวันเนี้ยไอ้เต้ยคือตึงเกินดูดิ คือแบบบะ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 อะเนี่ยดูดิเนี่ย บวก10แล้วอะ
ไม่แล้วพี่จะทำอะไรนี้พี่จะลองใช้สมุดบวก10มันก็ไม่แรงอะดิ
เขาไม่ได้ใช้สมุดกันหรือ
ใช้สมุดแต่เขาทำสมุด tier ไงมันห่างกันเยอะนะตัวคุณไม่แล้วถ้าพี่จะทำพี่ไปทำสมุดทำอะไรของไอ้คลาสอันนี้ไม่ดีกว่าหรือ ที่มันทำง่ายๆอ่ะทำของไอ้สมุด tier C ของไอคลาสอ่ะ
แล้วกูตีโอลิเทพไปแล้วด้วย2อันเมื่อกี้
ตีเสร็จไปแล้วครับเพิ่งมานึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยสมุดเป็นคนละเล่มกันนี่หว่าแล้วเขาก็ส่งมาให้
ตีไม่ถามพี่ถามน้องเลยกู นี่ไงเขาส่งมาให้ดูแล้วเนี่ยสมุดสีฟ้าไอ้เมื่อกี้เขาก็เปิดให้ดูแล้วไม่ดูว่า
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปลอง PVP ครับผมอยากรู้ว่าเสกแม่งแรงขนาดไหนครับมาที่ห้องอิสูที่เก่าเวลาเดิม
มีหน้าหาแลกหมัดอิสูตเจอได้
มีคนกำลังเดินเข้าไปละ
ตัวใหญ่หรือตัวเล็กดูหน่อย
ตัวเล็กตัวเล็ก
ไอ้เหี้ยมาดิ
ประกาศ9ไม่มีใครมาเลยว่ะ
โชว์ test วอหนึ่งเรียกฐานใครที่เป็นมองเข้ามาด่วนๆต้องการวอร์มัดดูจังหวะหายตัวดูปุ๊บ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 ไปไหนได้ไหมได้ไหมอันนี้คือตำรวจจับไม่ได้นะถ้าผ่าไฟแดงอะ ว่าแปลกๆไรสัตว์ไปนึงนะ กู steal body แล้ว โอ้โหย ไอ้เฮีย steal body ยังไม่รอดเลยหรือว่ามันติดดิสวะเกิดอะไรขึ้นอีกรอบ โอ้ยทำไมกูปั๊มไม่ทันวะไอ้เฮียมันแรงจังวะโอ้โหมันขนาดนี้เลยเหรอ
ผมเห็นแล้วแม่งอยากเล่นเลยครับคือแม่งจะรัวจะแรงอะไรขนาดนั้นฮะดูดิก็โอ้โหน่าสนใจจัด
อันนี้รุ่นใหญ่สุดเหรอ
อันนี้น่าจะใหญ่สุด
เฮฟวีเวทเหรอ
ใช่
โอ้ยตายเลยสัตว์
นี่ไง
เย็ดแม่ติดโบ๊ะแบบพ่องตาย
<laughs>
ผมเห็นแล้วอย่างนั้นเนี่ยจริงๆผมก็มีเสกโนหนึ่งอยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะลองมา test ดูบ้างเป็นยังไง
ไอ้เต้ยเสกรุ่นใหญ่มาแล้วเมื่อกี้กูทักมาเข้ามาแล้วอันนี้ของจริงเห็นไหมเห็นเสกรุ่นใหญ่ยัง
เฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยเอ้ยจะตายพี่จะตายจะตาย
<laughs>
ไม่เอาไม่เอาพอแล้วพอแล้วปั๊มไม่ทัน
อ่ะพร้อมนะ
เอาเลย โอ้โห โอ้ โทษนะอันนี้ยังไม่ได้กดอะไรเลยนะ
อันนี้ปั๊มซาเปาไปกี่ <laughs> ปั๊มซาเปาไปกี่ลูก
โอ้ยลุกขึ้นยืน
เกรงใจบนหัวกูด้วยเฮียหัวโนหนึ่งอ่ะ <laughs> ไอเฮียโดนบูลลี่สัตว์เอ้ยไล่ไม่เสร็จ
เดี๋ยวคลิปหน้ากลายพันธุ์ผมจะกลายเป็นเสกแล้วเดี๋ยวเราติดตามซีรีส์เสกโนหนึ่งเลยฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะกลายเป็นเสกแบบพี่ๆได้ไหม